สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้จูจะนำเสนอแกงเทโพใส่กระท้อนสูตรแบบปักษ์ใต้นะคะ ใครชื่นชอบแกงแบบปักษ์ใต้ เมนูนี้ห้ามพลาดค่ะ
Wow!
ก่อนจะไปดูรบกวนช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆบ้านจูกันค่ะ อัตราส่วนและรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปด้วยนะคะ กระท้อนที่ได้มาจะไม่ค่อยสดและสวยสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลเนาะ กว่าจะถึงเขาก็ไม่ค่อยสวย แต่ว่าเนื้อเขาก็ยังนุ่มโอเคนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นกระท้อนห่อนะคะ เนื้อเขาจะนุ่มและอร่อยกว่ากระท้อนทั่วไปนะคะ จูจะใช้วิธีการสับแบบนี้นะคะ แต่หากใครจะใช้วิธีการหั่นเป็นชิ้นๆก็ได้นะคะ ไม่ผิดกติกาค่ะ แค่บีบเบาๆแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถดึงออกมาได้ง่ายเลยค่ะ เมื่อดึงมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ในน้ำเกลือค่ะ เพื่อไม่ให้เนื้อกระท้อนเขาดำนะคะ ส่วนตัวเม็ดเนี่ย เราจะกินเล่นหรือว่าใครจะใส่ลงไปก็ได้นะคะ แต่ปกติจูไม่ได้ใส่ลงไปในแกงนะคะ จะกินเล่นเลยค่ะ ขั้นตอนการเตรียมกระท้อนของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ตัวเนื้อเขาจะไม่ค่อยสดสวยนะคะ อย่างที่บอกคือเขามาไกลนะคะ เตรียมหั่นหมู3ชั้นนะคะ หั่นชิ้นไม่เล็กมากค่ะ เขาจะได้เคี้ยวอร่อยนะคะ ใช้พริกแกงส้มนะคะ จูเติมพริกไทยลงไปด้วยนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวที่ชอบความร้อนของพริกไทยนะคะ แล้วจูก็เติมเพิ่มลงไปอีกนะคะ ผัด3ชั้นกับพริกแกงนะคะ จนเขาแห้งเราก็ค่อยๆเติมกะทิลงไปค่ะ ใช้การเคี่ยวไปประมาณ 30 นาทีนะคะ หรือจนกว่าความนุ่มตามชอบเลยนะคะ ตอนนี้แกงเทโพกระท้อนของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ กับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของจุด้วยนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ